สวัสดีครับอัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 12 กันยายน 65 ผลสำรวจทิศทางทองคำ ปัจจัยต่อราคาทองคำ ข่าวสารทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ปัจจัยทองคำ ทิศทางทองคำ บทสรุปวิเคราะห์ทองคำ ผลสำรวจมุมมองทิศทางทองคำ เช้านี้ราคาทองโลก Gold Spot เคลื่อนไหวที่ระดับ 1,717 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ค่าเงินบาท 36 บาท 41 สตางค์ต่อดอลลาร์ กองทุนทองคำ SPDR เช้านี้ ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 966.64 ตัน โดยไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติม ภาพรวมทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมา ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.4% โดยมีปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย อย่างไรก็ดีทองคำปรับขึ้นได้ในกรอบจำกัด เนื่องมาจากถูกสกัดจากความวิตกกังวล ต่อการเดินหน้าเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 29,750 บาท ขายออกที่ 29,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 29,213 บาท ขายออกที่ 30,350 บาท ผลสำรวจมุมมองทิศทางทองคำในประเทศไทย วันที่ 12 ถึงวันที่ 16 กันยายน ผลสำรวจจาก GRC Gold Survey โดยศูนย์วิจัยทองคำ โดยมี 14 ผู้เชี่ยวชาญ 6 รายหรือ 43 รายคาดว่าราคาทองจะปรับเพิ่มขึ้น 3 รายหรือ 21% คาดว่าราคาทองจะปรับลดลง 5 รายหรือ 36% คาดว่าราคาทองใกล้เคียงสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนนักลงทุน 308 ราย 110 ราย หรือ 36% คาดว่าราคาทองจะปรับเพิ่มขึ้น 132 รายหรือ 43% คาดว่าราคาทองจะปรับลดลง 66 รายหรือ 21% คาดว่าราคาทองใกล้เคียงสัปดาห์ที่ผ่านมา ปัจจัยที่ต้องติดตาม 1 นโยบายทางการเงินของธนาคารสหรัฐ หรือเฟดนั้น หลังจากที่นายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐยืนยันว่าเฟดจะเดินหน้าควบคุมเงินเฟ้ออย่างจริงจัง และส่งสัญญาณว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วนี้ ทั้งนี้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลให้ต้นทุนการกู้ยืมของผู้บริโภค รวมถึงภาคธุรกิจปรับตัวสูงขึ้น และจะทำให้เศรษฐกิจอ่อนแรงลง 2 ตลาดเงินและตลาดทุนของจีนปิดทำการในวันที่ 12 กันยายน 65 นี้ เนื่องจากเป็นวันหยุดเทศกาลไหว้พระจันทร์ ส่งผลให้ปริมาณการซื้อขายทองคำจากฝั่งจีนเบาบางลง 3. รายงานเศรษฐกิจสำคัญในสหรัฐในสัปดาห์นี้ วันที่ 12-16 กันยายน ติดตามการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหลายๆอย่าง ได้แก่ตัวเลขเงินเฟ้อสำคัญอย่าง ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ซึ่งเป็นมาตราวัด เงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคประจำเดือนสิงหาคม ตัวเลขคาดการณ์ชะลอตัวลง 8.1% จากเดือนกรกฎาคม ที่ชะลอตัวลง 8.5% หลังจากเดือนมิถุนายนพุ่งขึ้นสู่ระดับ 9.1% ทั้งนี้ ดัชนี CPI เป็นข้อมูลสำคัญที่บ่งชี้ทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ นอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยดัชนีผู้ผลิต PPI เดือนสิงหาคม ดัชนีภาคการผลิตเขตรัฐนิวยอร์กเดือนกันยายน ดัชนีค้าปลีกเดือนสิงหาคม ดัชนีภาคการผลิตเขตฟิลาเดลเฟียเดือนกันยายน จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมเดือนสิงหาคม และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกน ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มทิศทางทองคำสปอต แนวโน้มราคาทองคำคาดจะเคลื่อนไหว sideway up โดยจะมีแนวรับแรกที่ 1,715 ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปที่ 1,700 ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านที่ 1,740 ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปที่ 1,750 ดอลลาร์ครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ดีการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์วิจัยทองคำฮั่วเซ่งเฮงสมาคมค้าทองคำ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ